ไม่มีดนตรีนะคะ
มันต้องมีนิดนึงเปล่า
อันนี้เราจะเริ่มจาก
ใช่มันมี mark อยู่ว่า
ทำมืออย่างนี้
แล้วเราจะโยก
คุณต้นคะข้างหน้าค่ะ
ครับผม
ฝั่งนี้นะคะดูนะคะ
แล้วพนมไว้นะครับผมแล้วก็ เอาไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่ยากใช่ไหมคะ
ครับผม
สนุก
อันนี้มีท่อนที่ร้อง ครับอันนี้อันนี้แค่มือใช่ไหมสะโพกไม่ต้องนะพี่สะโพกไม่ต้อง
อะไร แหมต้องมาตอนเต้นนะคะทุกคนนี่พี่บีน้ำทิพย์ ส่งจังเลย พูดไม่อายเร็วๆมาบีน้ำทิพย์
มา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 ตรงนี้ได้ครับมา
ขาด้วยขาไหนก่อนขา
ข้างนี้ก่อนก้าวขวา
ก้าวชิดก้าวแตะ
จะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอถูกต้องค่ะพี่นัททำถูกแล้วโยกสะโพกถูกต้อง
เออ เอาละครับผม
พี่ต้นต้องโยกด้วย
ครับครับ
ขึ้นจะบังไหม
เอาผมแค่นี้รอดก่อนนะครับ
ต้น
เออ
เดี๋ยวจดยากเป็น
ขอตั้งขอตั้งเพลงขอตั้งเพลง
แก้มต้นค่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ก็นะฮะก็ให้แทนแทนจากข้างบนลงข้างล่างนะฮะ
เวลามันเกินใช่ไหมอ๋อ
ไม่เป็นไรตรงนี้ตัดเป็นไฮไลท์เลยยูพร้อมแล้วไป
เบอร์
ไม่เห็นมีสะโพกเลยค่ะ
ไม่มีไงไม่มี ครับ
ก็เปลี่ยนมือนะคะ
ฮะ โอ้โห เฮ้ย original เขาเต้นอย่างนี้จริงเหรอ
จริง เอาออกไหลออก
ไก่เราขึ้นนะ
ผม
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกลงมา
ที่ผมดูใน YouTube มันไม่มี มีเหรอ
มี
โอเคโอเค
ต้นเต้นให้ดูเราไม่ได้เลยต้นเต้น เดี๋ยวเราไปพร้อมพี่ต้นอย่ากลัว
ไม่ครับมันมองมองไม่เห็นจำไม่ได้ ด้วยกัน
อ่ะไป
ผม
แต่แต่บนนี้ใช่ไหมคะ
เอาตั้งแต่นะ
เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ผมขอผมขอเสามาเลยดีกว่า เอามาลูดเลยดีกว่าเล่นขนาดนี้
อะไร
ท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุก
ท่อนฮุก
จะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ว นี่แค่แรกเห็นหน้า
อะไรเนี่ยผมก็มีเรื่องจะพูดเหมือนกัน ผมมีเรื่องจะพูดเหมือนกันครับ ผมมองจากมุมนี้ เห็นแก้มเต้นเต็มแล้ว ช่วงโยกที่เต้นเต้นเต็มแล้ว แต่ฝั่งนู้นโยกเลย องศานี่เกินเกินแก้มไปอีกนะฮะ origi คืออะไรคือแบบนี้ origi เลย
เราดูเขามา
อ๋อ
ไม่คือเราเรารู้สึกแล้วว่าคนข้างๆเนี่ยไม่ไม่เต้นอะไรเลยเราต้องเต้นเพื่อเขา ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ที่ผมไม่เต้นนี่ผมตกใจท่าพี่
อีกรอบนึง
อ่าอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อันนั้นเต้นแซง เดี๋ยวเอานี้
ผมขอผมขอ
พี่ต้นเราจะอยู่เป็น back เธอเอง
ไม่เอานะอยู่ด้วยกัน
ฉันจะ support ต้น
แดนเซอร์ใน เอ็ม วี ใส่ชุดขาวพอดีเลย
แต่เชื่อไหมทุกสายตาจะมองมาฝั่งนี้ อ่ามามามา
พี่ต้นมีข้างเราแก้มพวกเรายืน support เป็นแดนเซอร์ที่เป็นเมียต้น
ต้องเข้ากลับบ้านได้ไหมครับ
เต้นแล้ว
เทปหมดเอาเทปหมด
โอเคเปลี่ยนเทปมา
อะไร พี่นัทดีมากอ่ะ
มาสองมา
เดี๋ยว
ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าซับหน้าหน่อยครับ ขอซับหน้าหนึ่งนาทีด่วนเลย
ซับหน้าได้เลยครับเต้นแรงไปนิดครับ
พี่นัทเหลือคนเดียวไม่มีใครมีเลยนะ
เติมถ่านช่างแต่งหน้าด้วยด่วนเลยครับเออ
พี่ว่าซับหน้าพี่นัท
ช่างหน้านั้นคนเดียวจ้ะ
อย่ามาซับหน้าเราเราหน้าแน่นมาก
เดี๋ยวเข้าที่ที่ที่โชว์เลยนะครับ ของต้นและเมียต้น
เราไม่ซื้อเวลาแล้ว พร้อมไหม
นี่นี่นี่ เดี๋ยวถ้าเวลาจริงไม่ได้อย่างนี้นะ
พี่ต้นเขามีแฟนคลับอยู่ข้างหลังอย่ากังวล
ต้องเดี๋ยว
ชอบเต้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสัญญาณก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ไม่ต้องลองใช่ไหมคือ
จะแรงมากเจ็บไหมพี่นัทเต็มที่
มาเลยถนัดอยู่แล้ว
อ่า
มองไม่เห็นไม่ได้เธอต้องให้เห็น
มาแกมแกมต้องเห็น
ไม่เราไม่ได้แก
เสลดมารอเลยครับ
เธอฉันเชียร์เธอนะต้น ใช่ค่ะ ตอนนั้นน่ะเอาให้ไกลพี่มา
มาร์คครับ
งั้นไปข้างหน้าดีกว่าเออ
เซตครับ ห้า สี่ สาม สอง
อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคง
ตรงนะนะตรงนะ
พี่นัทพี่นัทต่อให้พี่นัทแค่ครึ่งวงกลมนิดๆพี่มีอยู่กับฉัน
ไม่ ไม่ใส่เต็มสูบ
ยังไม่ใส่เต็มสูบอะไร